ก็โสดทั้งคู่พระเอกช่อง7พานางเอกดังไปกินข้าวที่บ้าน งานนี้แฟนคลับฟินกระจาย เป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นที่แฟนคลับหลายๆคนลุ้นอยากให้เป็นคู่จริงสำหรับมิกค์ ทองระย้าและฐิสา วริฏฐิสา ซึ่งในตอนนี้ทั้งคู่นั้นกำลังมีละครที่เล่นด้วยกันกำลังออนแอร์อยู่ นั่นคือเรื่องสายเลือดสองหัวใจ และเพราะเหตุนี้ทั้งคู่จึงต้องโปรโมทละครด้วยกันอยู่บ่อยๆทำให้ต้องเจอกันบ่อย แต่ก่อนหน้านี้ฐิสาได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าตัวเองและหนุ่มมิกนั้นคือเพื่อนกัน ล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมา 15 กรกฎาคม 2565 ฐิสาและทีมงานได้ไปกินข้าวที่บ้านหนุ่มมิกและรับชมละครด้วยกัน งานนี้ก็ทำเอาบรรดาแฟนคลับจิ้นกันหนักมาก บอกเลยว่าคู่นี้น่ารักสุดๆจ้า